One eternity later.
กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม The Last Meal นะเป็นเกมแนว วางแผนพลิกแพลงเอาตัวรอดนะครับ เป็นเกมสั้นๆ ก็คือ อันที่ในเรื่องมันบอกเมื่อกี้ก็คือเรา โดนล่ามโซ่มาแล้วก็ มานั่งเนี้ยแล้วก็นั่งต้องมากินไอ้ซุปเนี่ย ใช่ มันเป็นซุปยาพิษ ตัวแบบว่าเราไม่ได้สมยอม นั้น เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว เฮ้ยโอเค อันนี้โฟกัส โอ้คือมันเทดาตัวมันบังคับยิงนี่ดิ อะไรไม่มี อยู่เนี่ยอร่อยไปมาดูอะไรกัน นั่งกินไปเลยไม่ต้องมาอะไรเลยคนเขากินกันอร่อยอร่อย โอ้โหทำเป็นซ่าเดี๋ยวก็จับลาดหน้าเรียงตัวเลยปะโถ เสียดายก็อีโดนล่ามโซ่ไว้เฉยแหละ <laughs> ไม่ต้องมาสนใจกันเลยเอาทำมันเป็นมอง นั่งโชว์เล่นโชว์กินแยมโชว์เลยนะ ทำทรงโก้เหรอ ไอ้หำ เก็บผ้าหน่อยขอเก็บรองเท้าหน่อยจ้า มัดรวมเสร็จ ขอดึงมาดึงมาดึงมา อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้ ไปมาดึงมาดึงมา ดึงแล้วก็เทเลยดึงแล้วก็เทเลยอย่าลีลาอย่าลีลาอย่าลีลาลวดลาย ตุ๊กตา มองอะไรเฮ้ย เอาไงแน่เมื่อกี้ <laughs> จะกินหรือไม่กินดีหรือยังไง จะดูทีวีไหมหรือยังไงเอ่ย
Look at this dude. <laughs> Wait till you
แต่ไม่ต้องมองคุณมีสิทธิ์มามองผม เฮ้ยไม่ดีอะไม่น่ารักเลยนะ เนี่ยแล้วมึงก็มองกูเลยแล้วไอ้ตุ๊กตาเวนนั่นมันก็ อี จะจ้องกดดัน โอ้โอ้ อะไรอ่ะคนกำลังอร่อยไปไม่ต้องมอง ไปยิงไปนู่น โอ๊ย ไปไม่ต้องมาทำทรงมองกูทรงเฟี้ยวของอ่ะ ทรงเฟี้ยวนะจ๊ะ รอกูเปียบ โอเค เอาแล้วมีงานยากอีกแล้วนะ อะไร มองทำไม เสียดายผมน่าจะมองแบบว่า ยิงแบบว่ายิงทีวีก่อนเอ๊ะยิงทีวีก่อนตอนแรก ยิงทีวีเสร็จปุ๊บค่อยยิงไม้พอยิงไม้เสร็จรอ โฮเลยฮะแล้วก็ไปยิงตุกยิงนั่น พอมันก็หมดแล้วยิงทีวี พอจะหมดเวลาปุ๊บยิงแจกันต่อ โอ้โหเป็นไง อะไรเอ่ยเมื่อกี้ใครทักอะไรมา เฮ้ยอะไรเล่าคนกำลังจะหยิบซ่อมบัตเทิลเอ้ย เอามองอีกเอาเป็นอะไร มองกันทำไมนี่ ฮะ คนเขากำลัง ดูเต็ม2ลูกตานะ อร่อย <laughs> เฮ้ย ยุ่งคนกำลังแบบ อืออาโรยกันอยู่ไปก่อน ไม่ก่อน ทำกูเสียจังหวะนะเราอะทำเสียจังหวะไง ไปเปิดกระไดดับเปิดดับเปิดดับดับ รอฟังเสียงกันรอฟังเสียงกัน ว่าหยัง ไม่รู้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 เสียงอะไรอ่ะ เอาตรงๆนะ ให้กูนั่งดีดจริงๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากหรอกนั่งดีดไปจนกว่าจะหมด จริง กูนั่งดีดเงี้ยหมดถ้วยได้ <laughs> โอ้ เนี่ยแล้วระบบมันก็เสียเนี่ยเราอะ ไป I got guns in my hand and they won't go 2อันตบ ไม่มีเลยครับพี่ไม่มีเลยครับ อะไรผมนั่งเอ้ยไอโบเดินมา ไม่มีอะไรครับพี่ไม่ต้องเอาสายตามาจับจ้องผมหรอกผมเขินไอ้อย่านะอย่ามาจ้องมองอย่ามา sexual harassment ทางสายตาอุ้ย เขิน เป็นงั้นไปวะกู เป็นงั้นไป ไม่ต้องมอง อุ้ยไม่ต้องมองแล้ว ไปแค่นั้น จบตอนนี้ผมฉลุยแล้วไง จบครับ As they began to eat you feel you happy born The chain binding your leg didn't matter. <laughs> But your cat is gone, you have enough time to figure that out. ฮะ ฮะ ถีบกูออกมาเลยเหรอฮะ What <laughs> โอ้ย โอเค นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ว้าว